รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนสิงหาคม 2565 ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ รวมพลัง3เกษตราธิบดีนะครับ พฤหัส อาทิตย์เสาร์นะครับ ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไปนะครับ ก็เรื่องราวต่างๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็ในช่วงนี้นะฮะ ดาวก็ยังประจำตัวนะครับ ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ก็ยังยาวไปยาวไปนะครับ ถึงจะมีจังหวะที่เดินถอยหลังอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในความเป็นเกษตรอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ยังพอสู้ได้นะครับกับเรื่องราวต่างๆนะครับยังไงก็ต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่ามีงานมีการเข้ามาให้ทำนะครับ มีการเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงมีการเกี่ยวข้องกับ ญาติมิตรอยู่ มากพอสมควรทีเดียวก็คือจะได้จังหวะที่เรียกได้ว่าให้โชคให้ลาภมีความเกี่ยวข้องกันเลยทีเดียว ในจังหวะที่ดาวเกตเนี่ยนะไปกระตุ้นนะฮะดาวเจ้าเรือนภพลาภะด้วยนะครับ ดังนั้นลาภที่ได้ผลที่ได้ย่อมต้องมีมานะครับ เพียงแต่ว่ามาแล้วก็เหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ความเหนื่อยนะฮะของดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คือจังหวะที่เขาเข้ามากระตุ้น จังหวะที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะเป็นกับจังหวะที่ตัวเราเนี่ยจะได้ทำงานนะฮะจะได้ ลาภได้ผลจากการทำงาน ก็ทำตามปกตินี่แหละครับ แต่ว่าจะได้มากกว่าปกตินั่นเองนะฮะก็ตัวความยากในเรื่องของความเกี่ยวความข้องกันตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าบางดวงมันจะมีดาวบางดวงที่เข้าไปอยู่ในภพอรินะครับ แต่ในความเป็นอรินั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นราชาโชคอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ย นะฮะก็เรียกได้ว่าถึงจะเป็นปัญหาถึงจะเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ก็จะนำมาซึ่งโชคนะครับ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งนะครับ ความ ที่ตัวท่านเองต้องมีการรับผิดชอบนะฮะเกี่ยวข้องกับบทบริวารอยู่ตรงนี้เนี่ยบทบริวารก็จะเรียกได้ว่ามาแบ่งลาภแบ่งผลออกไปบ้างนะฮะแต่ก็มันเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นนะครับ คือต่างฝ่ายต่างเข้ามากระตุ้นให้เกิดสิ่งหนึ่งนะฮะคือทำมาหาได้เพื่อที่จะได้นำมาใช้จ่ายนะครับ เพื่อที่จะจัดการเรื่องราวจัดการปัญหานะครับ ดาวมีความเป็นราชาโชคอยู่หลายดวงนะครับ ก็อังคารก็ยังเป็นราชาโชคอยู่นะครับ การที่ดาวอังคารมาเป็นราชาโชค ซึ่งตัวดาวอังคารนี่เป็นดาวการเงินอย่างแน่ๆเลยนะแล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ภพสาชาเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยเพื่อนฝูงชักนำพาไปนะครับ ให้ได้รับผลประโยชน์ให้ได้รับเรื่องราวที่ดีนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็เน้นเรื่องการ ทำงานกันเป็นหลักนะครับ แล้วก็จังหวะที่เราไปทำงานไปอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะฮะยังมีโอกาสที่จะได้โชคนะ <laughs> ยังมีโอกาสได้โชคนะมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แปลกในเรื่องของราชาโชคนะซึ่งยังคงส่งผลอยู่ยังไม่จบนะครับราชาโชคเนี่ยยังต่อเนื่องมาจากในช่วงต้นเดือนคือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างเดือนที่แล้วกับเดือนต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสำหรับท่านที่ยังพอมีพื้นฐานชะตาที่ดีอยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับผลดีมีโอกาสที่จะได้รับผลได้นะฮะจากสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับยังไม่ต้องถอดใจนะครับ ยิ่งดาวเกตเนี่ยการที่ดาวเกตมากระตุ้นในภพลาภะเนี่ยมันจะต้องมี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มองเห็นอะไรบางอย่างนะฮะแล้วเขา มีความเมตตานะฮะมีความยื่นมือเข้ามานะฮะช่วยเหลืออบอุ้มนะฮะหรือว่ามอบสิ่งต่างๆให้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เป็นผลได้หรือสิ่งที่เป็นผลดีในอดีตชาติของเราซึ่งเราจะต้องมาได้มันในชาตินี้นะครับเพราะว่าในจังหวะที่ดาวคู่ธาตุไฟนะครับก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยมากระตุ้นอยู่นะครับในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ายังมีโอกาสยังมีช่วงจังหวะเวลาที่ยังจะได้รับสิ่งที่ดีอยู่นะครับก็ถึงดาวเดินถอยหลังนะครับแต่ก็ยังมีดาวอื่นๆที่ยังส่งผลที่ดีอยู่นะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องหนักใจไปนะไม่ต้องหนักใจไปพยายาม ขยับตัวเองไปข้างหน้าอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับคือยังไงเสียสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย จากช่วงปีนี้จนถึงต่อถึงปีหน้าผมยังมองว่ายังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้เพราะว่าความเป็นราชาโชคของพระพฤหัสยังรออยู่ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ออราเคิลสถาปาฏิหาริย์นะครับมาใช้ในการออกคำพยากรณ์นะครับก็มีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรก็นึกไว้ในใจเสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่มาจากหนึ่งในกองทั้ง4นะครับ ก็คำพยากรณ์จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้เอามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่1นะครับโอกาสที่จะต้องได้เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหมู่ญาตินี่อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลานี้แหละนะครับเพราะว่า จะต้องมีการมาร้องมาขออะไรต่างๆแต่ที่จะได้รับพรนะครับได้รับพรจาก เทวดานะครับได้รับพรจากเทวดานะครับคือขอได้นะครับแล้วก็จะได้รับพรนะฮะโอกาสที่จะได้รับความสุขโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆซึ่งดูแล้วไม่น่าจะแก้ไขได้ก็จะปรากฏขึ้นนะครับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกก็กลับมีทางออกขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าจังหวะของการร้องขอจังหวะของการพบเจอกันของหมู่ญาติเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดี นะครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับผลดีนะฮะได้รับผลได้ได้รับผลสำเร็จได้รับการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับก็เรียกได้ว่าฝีมือความสามารถประสบการณ์ของท่านเนี่ยก็จะนำพาความสำเร็จนำพาเรื่องราวนะในสิ่งที่เรียกได้ว่าโอกาสที่ คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เนี่ยโอกาสที่ท่านได้รับท่านจะสามารถทำสิ่งที่คนอื่นเนี่ย ทำได้ยากเนี่ยไม่ แต่ตัวท่านทำสำเร็จการทำสำเร็จเนี่ยก็จะทำให้ตัวท่านได้รับผลดีนะฮะได้รับประโยชน์นะครับได้รับค่าตอบแทนที่เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียวสำหรับไทยที่เล็งๆอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆไว้เนี่ยโอกาสที่จะได้รับอนุมัติเนี่ยเรียกได้ว่า มีสูงทีเดียวเพราะว่าชั้นเชิงหรือ แนวทางของเรื่องราวที่ท่าน นำเสนอไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้รับการพิจารณาได้รับความสำเร็จแล้วก็ได้รับสิ่งที่ท่านต้องการนะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่ของที่3เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าก็ได้พระศิวลีนะครับพระศิวลีก็อย่างว่าแหละครับก็ความ อุ่นหนาฝาคั่งของสมบัติความอุ่นหนาฝาคั่งของลาภผลนะต่างๆเนี่ยมีมาอย่างพรั่งพร้อมดังเรียกได้ว่าเป็นบุญ นะฮะเป็นกุศลที่สั่งสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้อุดมไปด้วยลาภนะครับได้สิ่งของต้องประสงค์นะครับได้สิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้คาดหมายไว้นะครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะ ได้รับโชคใหญ่มีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับงานดีนะฮะมีผลตอบแทนสูงแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยผ่านพ้นจากเรื่องราวอะไรต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าติดขัดอยู่นะครับอย่างอัศจรรย์อย่างมหัศจรรย์กันเลยทีเดียวนะครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็ขอให้หมั่นทำบุญเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อสั่งสมบุญกุศลเพื่อจะได้ต่อภพต่อชาติกันต่อไป นะฮะส่วนท่านที่เลือกไพ่ของสุดท้ายนะครับก็ได้ ไพ่ที่เรียกได้ว่า มีกินมีใช้กันนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ขาดมือนะครับยิ่งทำก็ตามถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเกษตรกรรมหรืออะไรต่างๆแล้วก็เรียกได้ว่าก็จะมีผลดีก็จะมีผลได้นะครับมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะไม่ขาดเหลือนะไม่อดไม่อยากแล้วครับว่ากันเถอะนะฮะดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าการทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำมาหากินที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเรียกได้ว่ามีโอกาสเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะมีโอกาสเดินหน้าไปได้ด้วยดีขอเพียงท่านอย่าเพิ่งหยุดมือขอเพียงท่านอย่าเพิ่งหยุดทำนะครับขยับเดินหน้าก้าวต่อไปนะครับ การ ไหลมาเทมาของสิ่งที่ท่านต้องประสงค์การไหลมาเทมาของทรัพย์การไหลมาเทวาของข้าวของเงินทองที่ท่านปรารถนาเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่ท่านประสงค์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วเดือนนี้ก็จัดว่าเป็นเดือนที่ ใช้ได้ฮะถึงจะต้องมีอะไรให้ทำมากอยู่สักหน่อยแต่ก็ยังถือว่า ประคับประคองแล้วก็ทำเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆดาวประจำตัวยังเดินถอยหลังอยู่นิดๆนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องย้อนไปทำอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องเดิมๆอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ท่านประสบความสุขประสบความสำเร็จนะครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว